หน้างานรังสิตคลองสาม โครงเหล็กบีมน๊อคดาวน์ อู่เคลมประกันรถยนต์ ขนาดกว้าง ยี่สิบสอง เมตร ยาว สี่สิบสอง เมตร สูง เก้า เมตร มีหูช้างรันเวย์เครน มีชั้นลอยค่ะ โครงเหล็กบีมน๊อคดาวน์ของเราติดตั้งง่าย ประหยัดเวลา แข็งแรงสวยงาม ราคา ตารางเมตรละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้จะไม่รวม Vat ไม่รวมติดตั้ง ไม่รวมเมทัลชีท ไม่รวมขนส่ง ไม่รวมฐานรากค่ะ รับทำตามขนาดที่ต้องการขั้นต่ำ หกร้อย ตารางเมตรขึ้นไป ติดต่อสอบถามประเมินราคาได้นะคะ พร้อมรับแบบ สาม ดี และใบเสนอราคาฟรีค่ะ ข้อดีของการใช้โครงเหล็กบีมแบบประกอบน็อกดาวน์นะคะ คือ หนึ่ง มีรอยเชื่อมน้อย สอง เชื่อมด้วยเครื่องมาจากโรงงาน ไม่ต้องมาตัดเศษทิ้ง สาม ประกอบง่าย เร็ว ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ได้รับแบบ สาม ดี ฟรี พร้อมใบเสนอราคาค่ะ หน้างานรังสิตคลองสาม โครงเหล็กบีมน๊อคดาวน์ขนาดกว้าง ยี่สิบสอง เมตร ยาว สี่สิบสอง เมตร สูง เก้า เมตร มีหูช้าง มีรันเวย์เครน มีชั้นลอยค่ะ ติดตั้งง่าย ประหยัดเวลา แข็งแรง ข้อดีของโครงเหล็กบีมน๊อคดาวน์ มีรอยเชื่อมน้อย เชื่อมด้วยเครื่องมาจากโรงงาน ไม่ต้องตัดเศษทิ้งค่ะ ราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตร